อ่ะโอเคเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องที่เราจะมาเรียนกันว่าเฮ้ยฉันเรียนเมทริกซ์ไปจนจบบทแล้วเนี่ยฉันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งประโยชน์อันนึงเลยในการเรียนเรื่องเมทริกซ์นะครับก็คือเป็นการแก้สมการที่มีหลายๆตัวแปรนะครับเราเรียกว่าระบบสมการเชิงเส้นนะชื่อยาวเหลือเกินเอาเป็นว่าเมทริกซ์ใช้แก้สมการหลายตัวแปรได้นะครับอ่ะเป็นอย่างนี้คราวนี้ถ้าเรามีสมการโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาอยากรู้ว่าคำตอบเนี่ยก็คือค่า x เนี่ยนะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่อ่ะทำยังไงนะฮะ step ที่1เลยก็คือเนื่องจากว่าเราจะใช้เมทริกซ์ในการแก้สมการนะครับงั้นเราต้องเรียนวิธีการเปลี่ยนสมการให้เป็นเมทริกซ์ซะก่อนนะครับเปลี่ยนสมการให้เป็นเมทริกซ์ซะก่อน วิธีการเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็คือเราจะเขียนเป็นเมทริกซ์อ้วนนะครับคูณกับเมทริกซ์ผอมแล้วก็จับเท่ากับเมทริกซ์ผอมๆอีกอันหนึ่ง โอเคไหมอ้วนคูณผอมจับเท่ากับผอมอีกอันหนึ่งนะครับเมทริกซ์อ้วนเนี่ยนะครับคือเมทริกซ์ที่ใช้ในการเก็บสัมประสิทธิ์ทั้งหมดนะฮะซึ่งต้องเรียงตาม x y z เลยนะครับก็คือ 2x 4y 1z นะครับมันก็จะเก็บเป็น2 4 1 อย่างนี้ นะเสร็จแล้วบรรทัดที่2เนี่ยตัวแสบนะครับ 1x 2y กี่ z ครับ 0z ใช่ไหมครับมันก็ต้องเก็บเป็น120นะฮะ120และสุดท้ายครับลบ1ลบ3แล้วก็2นะครับก็เก็บเป็นลบ1ลบ3แล้วก็2นี่คือเมทริกซ์อ้วนอันแรกนะครับเป็นเมทริกซ์ที่เก็บสัมประสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะฮะ ต่อไปเมทริกซ์ที่2เป็นเมทริกซ์ตัวแปรนะครับเป็นเมทริกซ์ที่ใช้ในการเก็บตัวแปรของสมการนี้นะครับก็คือ x y แล้วก็ z นะครับเรียงกันมาเลยนะ x y z เสร็จแล้วทางขวามือนะครับก็จะเอาไว้เก็บค่าคงที่ทางขวามือนั่นเองนะครับก็จะเป็น1ลบ2แล้วก็3เห็นไหมตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสมการที่เห็นหน้าตาน่าเกลียดเนี่ยนะครับให้กลายเป็นเมทริกซ์ได้แล้วนะเปลี่ยนสมการให้เป็นเมทริกซ์ได้แล้ว ในทางคณิตศาสตร์นะครับเมทริกซ์แรกเราเรียกว่าเมทริกซ์ A นะเราเรียกว่าเมทริกซ์ A เมทริกซ์ตัวแปรเรียกว่าเมทริกซ์ X แล้วก็เมทริกซ์ค่าคงที่ทางขวาเรียกเมทริกซ์ B โอเคไหมฮะตามชื่อนะครับอ่ะถ้าเขียนชื่อให้นะครับ เมทริกซ์ A ตัวนี้นะครับชื่อว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ ขออนุญาตย่อคำว่าสัมประสิทธิ์นะ เมทริกซ์สัมประสิทธิ์ส่วนเมทริกซ์ X นะฮะก็จะเรียกว่าเมทริกซ์ตัวแปร นะเมทริกซ์ตัวแปร ส่วนเมทริกซ์ B นะครับก็จะเรียกว่าเมทริกซ์ค่าคงที่ นะก็จะเรียกเป็นฟอร์มที่ชื่อว่า AX เท่ากับ B นั่นเองนะครับ AX เท่ากับ B โอเคไหม อ่ะคราวนี้ในการแก้สมการนะครับวิธีที่พี่เอิร์ธอยากจะแนะนำเลยนะครับแล้วเราต้องจำแม่นๆนะครับก็คือวิธีของคราเมอร์ นะฮะวิธีการแก้สมการนะหา x หา y หา z อย่างเงี้ยนะครับเป็นวิธีของคราเมอร์นะวิธีคราเมอร์ เอาดูถ้าพี่เอิร์ธอยากได้ x นะครับ คราเมอร์นะคราเมอร์นะฮะเราอยากได้ x เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวแปร x ของเราอ่ะจะเกิดจาก det 2อันหารกัน นะฮะเกิดจาก det 2อันเนี่ยหารกันโดยที่เราจะสนใจเมทริกซ์นี้เป็นหลักครับทุกคนครับฟังพี่เอิร์ธนะx เนี่ยคือตัวแปรตัวที่เท่าไหร่ x คือตัวแปรตัวที่1ใช่ไหมครับงั้น x จะเกิดจาก det a 1แล้วก็หารด้วย det a เห็นไหม det a 1หารด้วย det a นะครับโดยที่ det a เนี่ยนะก็คือ det ของเมทริกซ์นี้อันเดิมเลย นะแต่ det a 1เนี่ยมันจะเกิดจากการเอาทางขวามือเนี่ยนะครับไปยัดแทนหลักที่1นะเอาเมทริกซ์ทางขวามือสุดเนี่ยนะเอาไปแทนหลักที่1นะครับงั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คืออย่างนี้ อันนี้จะกลายเป็น1 ลบ 2แล้วก็3ครับที่เหลือลอกเมทริกซ์ A มาเลยครับ4 2 ลบ 3แล้วก็1 0 2แบบนี้ ส่วนข้างล่างคือเมทริกซ์เดิมลอกมาเลยครับ2นะฮะ1แล้วก็ลบ1แล้วก็4 2 3ติดลบนะแล้วก็1 0 2จบครับน้อง เปลี่ยนสมการเป็นเมทริกซ์ได้แล้วน้องตั้งเลยครับตัวแปรของน้องจะเกิดจาก det 2อันหารกันเสมอ จบแค่นี้ นะฮะงั้นฝากพวกเราด้วยไหนลองทำซินะครับ det 2อันหารกันเนี่ยเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ det 2อันหารกันเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับจริงๆพี่สามารถหา det พวกนี้ในใจได้นะเนี่ย ใครอยากรู้คอมเมนต์มานะ <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะ det อันแรกนะครับเกิดจากการต่อ2หลักแรก พี่ก็ทำวิธีปกติทั่วๆไปของชาวบ้านนี่แหละนะครับใครเรียนในคอร์สพี่พูดให้ฟังอยู่แล้วนะว่าวิธีหา det พวกนี้หายังไงนะครับ มองแล้วตอบมองแล้วตอบเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ธรรมดาก่อนนะครับเอาธรรมดาไปก่อน นะคูณลงก็เป็น4นะครับอันนี้คูณลงก็เป็น0อันนี้คูณลงก็เป็น6นะฮะต่อไปคูณขึ้น คูณขึ้น3คูณ2คูณ1ได้6แต่ติดลบ อันนี้คูณขึ้นนะครับได้0นะแล้วก็อันสุดท้ายคูณขึ้น2คูณลบ2เป็นลบ4ลบ4คูณ4เป็นลบ16แต่กลับเป็นบวก นะฮะที่เหลือคิดเลข ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลบ6กับ6เนี่ยเจ้ากันนะงั้น16บวก4เป็น20นะครับ16บวก4เป็น20งั้นแสดงว่าเด็ดข้างบนตอบ20เจ้า เด็กข้างบนตอบ20คราวนี้เด็กข้างล่าง เด็กข้างล่างพี่เอิร์ธก็ copy มา แมะมานะเสร็จแล้วเนี่ย พี่เอิร์ธสอนไปในคอร์สแล้วนะครับลองทำให้ดูเล่นๆก็ได้ก็คือถ้าเราคูณลงครั้งแรกนะครับ2คูณ2คูณ2ตอบ8นะฮะคูณลงครั้งที่2เนี่ย4คูณ0คูณลบ1เนี่ยตอบ0นะฮะ ต่อไปคูณลงครั้งที่3นะครับก็คือ1คูณลบ3คูณ1ก็จะตอบลบ3คูณขึ้นครั้งแรกนะครับลบ1คูณ2คูณ1นะมันก็จะตอบลบ2แต่กลับเครื่องหมายเป็นบวก คูณขึ้นครั้งที่2เนี่ยจะเป็น0คูณขึ้นครั้งที่3เนี่ยจะเป็นลบ8นะฮะเสร็จแล้ว8กับลบ8นี่เจ้ากัน นะลบ3บวก2ก็ได้ลบ1นะครับก็เป็น20หารด้วยลบ1ก็ตอบลบ20ข้อนี้อยากได้ x ก็ตอบข้อ4เลย เนี่ยตัวเลขที่พี่เขียนเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6เนี่ยนะมันคือพวกนี้เรียงกันเลยครับ1 2 3 4 5 6เลยครับคูณลงคูณขึ้นแต่ละครั้งเลยครับ อ้าวจบนะ งั้น x ก็เลยตอบลบ20นะครับเป็นแบบนี้ เข้าใจเนาะ คราวนี้โน้ตนิดนึงได้ไหมอ่ะ ไหนทุกคนถ้าพี่อ่ะ แบบนึงนะพี่เพิ่มกระดาษมาขอพี่ก๊อปอันนี้ก่อน มันต้องทำหลาย step ไว้ไอ้ Good Note เวอร์ชันใหม่เนี่ย <laughs> ใช้ยากใช้เย็นนะครับ เว็บ นี่มาแล้ว ทุกคนครับ ในจำนวนโจทย์พี่มันมีไม่เยอะมากนะครับแต่พี่ว่าถ้าน้องฟังพี่เข้าใจน้องทำได้แน่ๆเลย ไหนสมมุติพี่อยากได้ y เขียนเป็นไหม นะสมมุติไปสอบรอบนี้คุณครูถาม y ทำไงอ่ะ y ตัวนี้ก็ต้องเกิดจากเด็ด2อันหารกัน นะเด็ด2อันหารกัน โดยที่เด็ดอันล่างเนี่ยก็คือเด็ด a เดิมก็คือเด็ดเมทริกเดิมนะฮะแต่ y เป็นเมทริกตัวที่2ใช่ไหมครับอุ้ยขอโทษ y เป็นตัวแปรตัวที่2ถ้า y เป็นตัวแปรตัวที่2เนี่ยมันจะต้องเอาทางขวามือเนี่ยไปยัดแทนหลักที่2นะเอาทางขวามือเนี่ยไปยัดแทนหลักที่2แบบนี้ ก็เลยเรียกว่าเป็น det a 2 det a 2แปลว่าเอาทางขวาไปยัดหลัก2นะครับ งั้นมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้2 1 -1 นะฮะแล้วก็ทางขวากลายเป็น1 -2 3แบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น1 0 2 นี่คือ det a 2ข้างล่างคือ det ตัวเดิมครับ2 4 -1 1 2 0แล้วก็ -1 -3 2อย่างเงี้ยครับ งั้นข้างล่างยังไงรับประกันได้ตอบ -1 เหมือนเดิมแน่นอนนะข้างบนน้องก็ไปหา det มาปุ๊บนะฮะ เสร็จแล้วน้องก็หารกันโจเดะน้องก็ได้ y ออกมาเลย อย่างเงี้ยครับถ้าอยากได้ z ก็เอาทางขวามือเนี้ยไปยัดหลัก3ก็แค่นั้นเอง เห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะครับคราวนี้ที่เอาอันนี้มาเขียนเนี่ยนะนอกจากจะสอนหา y หา z แล้วเนี่ยนะครับรบกวนเรานิดนึงได้ไหมอ่ะพี่อยากจะสอนการเขียนนะครับไอ้เมทริกซ์เนี่ยเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง นะฮะฟอร์มนี้เขาเรียกว่า ax เท่ากับ b โอเคไหมฮะฟอร์มนี้เขาเรียก ax เท่ากับ b นะแต่มันจะมีอีกฟอร์มหนึ่ง นะครับมันจะมีอีกฟอร์มหนึ่ง อีกฟอร์มหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าเมทริกซ์แต่งเติมนะครับเมทริกซ์แต่งเติมก็คืออย่างนี้เอาเมทริกซ์ A มานะฮะเอาเมทริกซ์ A มา แวบๆอุ๊ยปากกาพี่หนาจัง เอาเมทริกซ์ A มา2 4 1 1 2 0แล้วก็ -1 -3 2แบบนี้ นะเอาเมทริกซ์ A มานะเสร็จแล้วน้องเติมขีดแนวตั้งนะเติมขีดแนวตั้ง แล้วก็เอาเมทริกซ์ B มาใส่คือ1 -2 3แบบนี้ นะเขาเรียกเมทริกซ์นี้ว่าเมทริกซ์แต่งเติม นะเมทริกซ์แต่งเติมนะครับหรือบางคนเขาชอบจำเป็นอย่างเงี้ย A slash B อย่างเงี้ยครับ ชอบจำเป็น A slash B นะครับแต่จริงๆหน้าตาเมทริกซ์แบบเนี้ยที่มีขีดตั้งๆเนี่ยเขาเรียกว่าเมทริกซ์แต่งเติมนะครับ โอเคไหมคราวนี้สิ่งที่น้องต้องทำเป็นก็คือน้องต้องเชื่อมโยงให้ได้นะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยสามอันเนี้ยเขาเชื่อมโยงกันหมด นะฮะหมายความว่าน้องเห็นอันนี้น้องก็ต้องเห็นอันนี้และน้องก็ต้องได้เมทริกซ์นี้ น้องเห็นอันนี้น้องก็ต้องกลับไปเป็นอันบนได้น้องก็ต้องกลับมาเป็นอันนี้ได้น้องเห็นอันนี้น้องก็ต้องกลับไปเป็นอันนี้ได้เลย มันต้องเชื่อมโยงพวกนี้กันให้ได้ นะครับซึ่งวิธีการเชื่อมโยงเนี่ยมันไม่ยากก็คือเอาเมทริกซ์นี้ก่อนก็ได้ นะฮะตัวแปรมันคือ x y z ใช่ป่ะน้องก็เรียง x y z มามันก็จะอ่านว่า 2x 4y 1z รวมกันได้1น้องจะได้สมการแรกเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน 2x 4y 1z รวมกันได้1ก็ได้อันนี้ สุดท้ายบรรทัดที่3ก็ได้เอา ลบ 1x ลบ 3y 2z รวมกันได้3นะครับลบ 1x ลบ 3y 2z รวมกันได้3อันนี้ก็เหมือนกันลบ 1x ลบ 3y 2z รวมกันได้3 นะฮะมันจะต้องเชื่อมโยงกันให้ได้ก็คือเห็นอันนี้ต้องเห็นสมการเห็นสมการต้องรู้เมทริกซ์รู้เมทริกซ์ต้องแต่งเติมได้รู้แต่งเติมต้องกลับไปหาเมทริกซ์ได้อะไรเงี้ยคือมันลิงก์กันตลอด นะครับ คราวนี้พอเรารู้อันนี้แล้วนะพอเรารู้อันนี้แล้วนะ ข้อถัดไปเนี่ย ง่ายเลย ข้อถัดไปเขาบอกว่าระบบสมการ1เนี่ยนะครับมีตัวแปร x y z นะครับมีตัวแปร x y z แล้วก็ เมทริกซ์แต่งเติมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ นะเมทริกซ์แต่งเติมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเขาอยากรู้ว่า x y z บวกกันเป็นเท่าไหร่ โอ้โห ข้อนี้นะ ใครไปนั่งแบบว่า บางคนเขาเห็นแบบนี้เขาชอบทำ row operation นะแต่วันนี้พี่ไม่มีเวลาติวนะเพราะว่ามันเรื่องใหญ่มาก อย่างที่พี่บอกนะครับถ้าอยากได้ row operation นะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะไว้เดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันดีกว่า นะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ชอบไปทำ row operation กัน แต่พี่อ่ะไม่เคยทำ row operation เลยนะเห็นเมทริกซ์แบบเนี้ย คือเมทริกซ์เนี่ยมันน่ารักตรงที่ว่าศูนย์มันเยอะน้องเห็นศูนย์ไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่ก็ศูนย์ ศูนย์มันเยอะพี่ไม่เคยทำ row operation เลย เพราะพี่รู้ว่าพี่อ่านเนี่ยพี่แค่เชื่อมโยงเป็นอ่ะพี่ได้คะแนนแล้วอะ น้องดูนะบรรทัดล่างในศูนย์เยอะสุดเลยลองอ่านดูดิ 0x 0y 2z ได้4เอ๊ะ 0x 0y 2z ก็แปลว่ามันคือ 2z ได้4นี่หว่า น้องถ้า 2z ได้4 z ตอบอะไร z ตอบ2ไง นะถ้า 2z ได้4ก็แปลว่า z เนี่ยมีค่าเป็น2ได้ z แล้ว นะครับแล้วถ้าน้องอ่านอันกลาง อันกลาง มันอ่านว่า 0x ลบ 1y บวก 1z ได้3มันก็จะอ่านว่าลบ 1y บวกกับ z รวมกันได้3แต่ z ของเราเป็น2ก็คือลบ y บวก2เท่ากับ3ลบ y บวก2เท่ากับ3นะครับงั้นน้องย้ายข้างนะน้องจะได้ y ออกมาเป็น ย้ายข้างเอาได้ y เป็นลบ1ครับ ใช่ไหมได้ y เป็นลบ1และสุดท้ายเนี่ยถ้าน้องอ่านบรรทัดแรกนี่นะมันจบแล้วน้อง บรรทัดแรกเนี่ยมันอ่านว่า x บวก 2y ไม่มี z นะ x บวก 2y เนี่ยได้ลบ1นะ x บวก 2y ได้ลบ1แล้ว x เนี่ย ยังไม่รู้แต่ y เนี่ยเป็นลบ1นะครับลบ1คูณ2ก็เป็นลบ2ได้ลบ1แล้วเราย้าย2ไปบวกนะครับเราจะรู้เองว่า x เป็น1งั้นโจทย์ข้อนี้มันไม่มีอะไรเลยติงตองมากเลย แต่งโจทย์มันน่าสนใจนะมีเมทริกซ์แต่งเติมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าศูนย์เยอะไปหน่อย x เป็น1 y เป็นลบ1แล้วก็ z เป็น2ได้2ครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ4จบนะฮะนี่คือโจทย์ข้อที่13เขียนเป็นเมทริกซ์แต่งเติมถ้าศูนย์เยอะๆลองย้อนกลับมาเป็นสมการดูสมการจะแก้ง่ายใช่ไหมไม่ต้องไปคลาเมอร์อะไรเลยคือบางคนไปทำอย่างนี้เว้ยบางคนไปเขียนเนี่ยเห็นเมทริกซ์แบบนี้ปุ๊บ ไปเขียนย้อนกลับอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย1 2 0 0 -1 1แล้วก็0 0 2คูณกับเมทริกซ์ตัวแปรคือ x y z จับเท่ากับเมทริกซ์ค่าคงที่ก็คือ -1 3 4แล้วก็ไปหา x จากคราเมอร์เนี่ย det a 1อ่ะ det a 1หารด้วย det a อย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะ แต่ทำไปทำไมอ่ะ ศูนย์มันเยอะครับมันแก้ง่าย โอเคนะ งั้นเราไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับ13พี่ผ่านนะ ต่อไป14นะครับ14เนี่ยนะครับถ้าโรงเรียนออกอันนี้นี่แปลว่าหูยสอนละเอียดนะครับ ต้องรู้ทฤษฎีนิดนึงนะครับคือเขาบอกว่าเนี่ยให้เมทริกซ์ A มาแล้วก็ให้เมทริกซ์ X ให้เมทริกซ์ B มา AX เท่ากับ B แหละเหมือนเดิมนี่ไง นะแต่เผอิญว่าตัวแปรไม่ได้ชื่อ x y z นะตัวแปรชื่อ x 1 x 2 x 3นะครับ คราวนี้เขาบอกว่า ค่า a เล็กทั้งหมดนะ a เล็กคืออยู่ตรงเนี้ยนะ a เล็กทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ทำให้สมการเนี้ยหาคำตอบได้เป็นเท่าไหร่ มันเป็นทฤษฎีแหละครับน้องครับ ทฤษฎีจดนิดนึงนะ ทฤษฎีนะครับก็คือสมการ ax เท่ากับ b เนี่ยนะครับ จะหาคำตอบ นะจะหาคำตอบได้เมื่อ นะสมการ ax เท่ากับ b นะครับจะหาคำตอบได้เมื่อ det ของเมทริกซ์ A ครับต้องไม่เป็นศูนย์ครับ อุ้ยเข้าใจง่ายนิดเดียวน้อง คือเวลาน้องจะแก้สมการหา x y z เนี่ยนะน้องต้องเอา det a 1หารด้วย det a ใช่ไหม เนี่ยน้องเห็นไหมว่า det a เป็นตัวหารเนี่ย ถ้า det a เป็นศูนย์เมื่อไหร่นี่ตัวหารเป็นศูนย์นี่หาค่าไม่ได้เลยใช่ไหมส่วนเป็นศูนย์หาค่าไม่ได้ งั้นสมการจะหาคำตอบได้เมื่อตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ก็คือ det a ห้ามเป็นศูนย์นั่นเอง เห็นยังนะไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ อ้าว งั้น เมทริกซ์ A ก็คือเมทริกซ์นี้ไงนี่ไง ก็จับเลยนะครับนี่ หาค่า A ได้แล้วเนี่ย det A ห้ามเป็นศูนย์ ก็แปลว่า det ของ1ลบ1แล้วก็2ลบ1 a 1แล้วก็1ลบ1 a ไอ้เมทริกอย่างเงี้ยเอ้ยโทษทีไอ้โจทย์แนวเนี้ยนะมันออกข้อสอบมา2รอบแล้วนะ ข้อสอบ9วิชาสามัญที่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น A level อ่ะที่เขาใช้สอบเข้าแพทย์กันนะก็ออก นะครับเนี่ยรู้ทฤษฎีแค่นี้ได้คะแนนแล้ว ประเด็นคือน้องรู้ครบหรือยังแค่นั้นเอง นะบางทีน้องเรียนก็เน้นเข้าใจง่ายอ่ะเรียนปุ๊บเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยแต่รู้ไม่ครบอย่างเงี้ย พอรู้ไม่ครบเนี่ยพอมันออกรายละเอียดเยอะๆน้องก็ไม่ได้คะแนนแล้วนะครับ งั้นอย่าทำอะไรฉาบฉวยนะนึกออกปะเราสอบติดเรายังอยากสอบติดมหาลัยดีๆเลยจริงไหม เราไม่ได้แบบมหาลัยไหนก็ได้ขอแค่ติดก็พออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะฉันไม่อยากสอบติดมหาลัยดีๆเลย งั้นฉันต้องทำตัวเองให้ดีเพื่อที่จะสอบติดมหาลัยนั้นนึกออกปะไม่ใช่แบบทำยังไงดีนะที่เราจะไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะแต่สอบติดมหาลัยที่เราอยากเรียน <laughs> น้องพี่ว่าน้องกำลังเข้าใจอะไรผิดบางอย่างนะครับ นึกออกปะ เอาไป จะหมดเวลาแล้วที่ต้องทำแล้ว คูณลง a คูณ a ได้ a กำลังสอง คูณลง1 1คูณ1คูณลบ1ก็ได้ลบ1นะครับคูณลง2คูณลบ1คูณลบ1ก็ได้2เสร็จแล้วคูณขึ้น1คูณ2คูณ a ก็จะได้เป็นลบ 2a นะลบ1คูณ1คูณ1ก็จะได้เป็นลบ1นะแต่ว่าต้องกลับเครื่องหมายเป็นบวกด้วยนะ แล้ว a คูณลบ1คูณลบ1ก็จะได้เป็น a แต่ว่าคูณขึ้นต้องติดลบ งั้นถ้าเรารวมตัวเลขนะครับมันก็จะได้เป็น a กำลังสองนะเพราะว่ามี a กำลังสองแค่ตัวเดียว แล้วก็ลบ 2a แล้วก็ลบอีก a หนึ่งก็เป็นลบ 3a นะฮะแล้วก็1กับลบ1เจ้ากันก็เหลือบวก2งั้น a กำลังสองลบ 3a บวก2เนี่ยห้ามเป็น0นะครับงั้นเราแยกตัวประกอบก็จะเป็น a ลบ2 a ลบ1นะห้ามเป็น0ก็แปลว่า a ของเราเนี่ยก็ต้องห้ามเป็นเลข2กับเลข1งั้นแสดงว่า a เล็กนี่จะเป็นอะไรก็ได้นะเป็น3เป็น4เป็น5เป็นลบ7เป็นลบ8ล้านเป็นเศษ3ส่วน5เป็น square root 3 a เล็กจะเป็นอะไรก็ได้เลยขออย่างเดียวห้ามเป็นเลข2กับเลข1นะขออย่างเดียวห้ามเป็นเลข2กับเลข1น้องครับ choice ไหนครับที่ ไม่มีเลข2กับเลข1ครับ choice 2ใช่ไหมเพราะว่าเขาหักเลข1กับเลข2ออกไปแล้ว จบเรียบร้อยนะครับตอบ choice ข้อ2แค่นี้เลย โอเคก็วันนี้นะครับครบ2ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยมั้งนะครับน่าจะใกล้เคียงเลยล่ะนะครับก็หวังว่าที่พี่เอิร์ธติวน้องในวันนี้นะครับหวังว่าน้องจะมีความรู้ไป สอบเก็บคะแนนนะครับหรือว่าไปสอบกลางภาคอะไรอย่างนี้นะครับในเรื่องเมทริกซ์นะครับก็ขอให้เด็กๆทุกคนได้คะแนนดีๆกันนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับมาเจอกันในคอร์สดีกว่านะครับมีโจทย์เยอะกว่านี้เยอะเลยแล้วก็มีเทคนิคดีๆนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยเหลือเกิน <laughs> อยากพูดหลายอย่างมากนะครับแต่ว่าพูดไม่หมดนะฮะก็มาเจอกันในคอร์สนะครับจะยินดีมากเลยนะครับมา ลุยเทอมหน้าไปด้วยกันนะครับแต่ว่าพี่เอิร์ธมีติวฟรีทุกบทแหละนะครับก็ลองเข้าไปดูว่าถูกจริตเราไหมนะครับถ้าเรียนแล้วถูกจริตเนี่ยก็ค่อยสมัครเรียนก็ได้นะครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ